เอาละครับ ระหว่างคุณเศรษฐากับคุณปานปรี เกิดอะไรขึ้น
อืม
ไปข้างหน้าดีกว่า
ค่ะ
ไปข้างหน้าดีกว่า
มันถอยกลับมาไม่ได้แล้วมันต้องเดินไปข้างหน้าแล้วตอนนี้
ไปฟังนายกเศรษฐาพูดถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ดีกว่า
สเปคยังไงแบบไหนอ่ะเชิญค่ะ
แล้วตอนนี้ได้มองหาคนใหม่หรือยังคะสำหรับที่จะมาดำรงตำแหน่ง
ครับ มองแล้วครับ มองแต่เมื่อคืนแล้วครับ ใช่ครับ
ได้ทาบทาม
ยังไม่ได้ครับ เพราะยังต้องมีการผ่าน ต้องมีการผ่านคณะกรรมการคัดกรองหรืออะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไม่อยากไม่อยากจะให้ บอกไปแล้วเดี๋ยวมีความสมหวังผิดหวังอีกนะครับ ก็ต้องเคารพในแง่ของกระบวนการขั้นตอนต่างๆที่ที่ที่มีมานะครับ ก็ยืนยันนะครับว่า จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยก็เข้าใจนะครับ ว่าคงต้องมีคนไม่ใช่แค่ท่านท่านรัฐมนตรีปานปรีท่านเดียวนะครับ ก็คงมีหลายท่าน ที่จะมีสมหวังแล้วก็แล้วก็อาจจะไม่พอใจนะครับ แต่ก็ยืนยันว่าผม รับผิดชอบแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับ
ที่ดูไว้นี่เป็น คนในพรรคหรือว่าคนบุคคลภายนอกการเมืองเลยคะ
พูดลำบากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วท่านเองท่านก็อยู่ในแวดวงของการทูตมานะครับแวดวงการเมืองมาก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานข้างหลัง ของของของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ จิตวิญญาณกันแน่นอนครับเป็นเป็นยึดโยงกับพี่น้องประชาชนครับ
อ่ะโอเค
อืม
โอเคสักสองสามประเด็น
อืมพอจับความได้นะ
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งเริ่มมองหารัฐมนตรีคนใหม่ที่จะมาแทนปานปรีเริ่มมองหาตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบแปดก็คือคืนวันที่คุณปานปรียื่นใบลาออก
ใบลาออกวันที่มีโปรดเกล้าครม.ชุดใหม่นั่นแหละอืม
ประเด็นที่สองระหว่างนี้รองนายกภูมิธรรมก็รักษาการ
ค่ะ
รมวต่างประเทศไปก่อน
อืม
ประเด็นที่สามน่าสนใจเมื่อพยายาม ถามถึง
สเปค
ว่าที่รมวต่างประเทศคนใหม่
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าเริ่มมองมองเริ่มคุย
เริ่มคุยแล้วด้วย
เริ่มคุยแล้วด้วยประมาณนั้นแต่มันต้องผ่านกระบวนการ
เออ ประมาณไหนเป็นคนไหน
แกก็ตอบว่าเป็นอดีตทูต
อ่าอยู่แวดวงการทูต
หนึ่งเป็นอดีตทูต
ค่ะ
สองทำงานอยู่เบื้องหลังมาตลอด
ใช่กับพรรค
และสามเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ก็คือ
หน่อเนื้อเชื้อพรรคเพื่อไทย
เป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อไทย
ใช่
อยู่กับเพื่อไทยมาโดยตลอด
ก็คือเป็นคน ข้างหลังที่ช่วยงานพรรคเพื่อไทยมาก่อน
โอเค
สโคปมันเริ่มแคบลงมาแล้วหลายคนก็เริ่มโฟกัสได้ง่ายขึ้นแล้ว
ครั้งแรก เขานึกถึงใครทราบไหมฮะ
อย่าบอกคุณนพดลนะอืม
โอเค ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวว่ากันแต่คราวนี้นักข่าวก็ถามต่อ
ค่ะ
เรื่องรอ ควบรองนายกก็คือเรื่อง คือคุณปานปรีอ่ะ
คือทุกคนเขาติดใจไง
คือคุณปานปรีแกก็บอกว่าเป็นรมวต่างประเทศ
ไม่ได้ควบรองนายก
จะทำงานอย่างมีอิทธิฤทธิ์ได้ต้องควบรองนายกด้วย
ใช่เวลาไปเจรจาความเมือง
นักข่าวก็ถาม นักข่าวก็ถาม
ค่ะ
จำเป็นต้องควบรองนายกด้วยไหมอ่า
เออ ท่านนายกเศรษฐาตอบอย่างไรก็ไปฟังสิคะ
ท่านนายกคะเอ่อท่านปานปรีให้เหตุผลในลักษณะที่ว่าบอกว่าการที่ต้องดำรงตำแหน่งรองนายกด้วยอะค่ะเพราะว่ามันสำคัญต่อการเจรจา
ก็มีเหตุมีผลนะครับแต่ว่าทุกๆกระทรวงเองก็อยากที่จะต้องมีการควบด้วยกับตำแหน่งรองนายกหรือเปล่า นะครับอย่างอย่างตำแหน่งหลายๆตำแหน่งก็ต้องมีการก็ต้องเป็นการประสานงานกันหลายๆหน่วยงานทบวงกรมทั้งหลาย นะครับถ้าเกิดอย่างนั้นก็ปัจจุบันนี้ผมเชื่อเราเราก็มีรองนายกหลายท่านแล้วแล้วหกท่านแล้วใช่ไหมครับก็ ผมเชื่อว่าก็เพียงพอแล้วมีกี่กระทรวงล่ะใช่ไหมครับถ้าเกิดทุกๆกระทรวงต้องมีต้องเก้ากระทรวงต้องควบรองนายกด้วยก็คงก็คงเป็นไปไม่ได้
โอเคก็ชัดเจนสรุปก็คือในมุมมองของนายกเศรษฐาไม่จำเป็นที่จะต้องควบ
ใช่
โอเค
อืม
ตัดกลับมาที่ตรงนี้ดีกว่าเมื่อถามถึงสเปค รัฐมนตรีพลังงานคนใหม่ไม่ใช่สิครับรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่
รัฐมนตรีต่างประเทศ รมวต่างประเทศพลังงานเขาเรียบร้อยแล้วเขานิ่ง
นายกเศรษฐา เปิดสเปค
อืม
เป็นอดีตทูตทำงานอยู่เบื้องหลังอยู่กับพรรคเพื่อไทยมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกนะคนก็นึกถึงนพดลปัทมะครั้งแรกก่อน
อ่าครั้งแรกก่อนมีชื่อนี้มา
คนนึกถึงนพดลปัทมะ ชื่อนี้ชัดเจนเป็น ก็ก็ก็เป็นมือต่างประเทศ
แต่ไม่เคยเป็นทูต อืม
เพียงแค่ไม่เคยเป็นทูต
ไม่เคยอยู่วงการทูตแต่เป็นมือกฎหมายอยู่กระทรวงต่างประเทศมาก่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมาก่อน
แต่อยู่ๆแต่อยู่ๆมีข่าวชิ้นหนึ่งถูกผลิตแล้วก็ปล่อย
อยู่ๆมีโผอ่ะ
ในโซเชียลมีเดีย
มีโผหลุดมาอืม
อยู่ๆก็มีข่าวชิ้นหนึ่งมีโผแผ่นหนึ่งถูกผลิตขึ้นมาแล้วก็ถูกปล่อยเข้าไปในโซเชียลมีเดีย ก็ก๊อปปี้ต่อก็แชร์ต่อกันสนั่นหวั่นไหว ผมมานั่งอ่านแล้วผมก็งงโผนี้มาได้ไงวะ
โผนี้ท่านได้แต่ใดมาพี่ดนัยถามหาอยู่นะแต่ยังไม่รู้ต้นตอ
คืองี้คืองี้คืองี้อยู่ๆในโซเชียลมีเดียในเว็บข่าวทุกเว็บ ก๊อปต่อๆกันมาก๊อปต่อๆกันมาภูมิใจเสนอพร้อมๆกัน
ลงนำเสนอ สามแคนดิเดต
สามแคนดิเดต รมวต่างประเทศคนใหม่
ใช่ค่ะ
คนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งรัชชารีจันทร์อดีตทูตหลายประเทศอดีตที่ปรึกษารมชต่างประเทศและเป็นเจ้าของเพจทูตนอกแถวอันนี้ทุกคนคุ้นเคย
คนที่สอง
จุลพงษ์นวลศรีชัยอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีอ้าวก็รู้นี่ว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี อยู่ในโผได้ยังไง
ตรงนี้ไงตรงนี้ไงผมจึงแปลกใจโผนี้ใครทำแล้วมันมาได้อย่างไรและต้องการอะไรคนที่สาม
ชื่อนี้เลยค่ะชื่อมาริศเสงี่ยมพงศ์เป็นอดีตทูตหลายประเทศและก็เป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านปานปรี
โอเค โอเค ทูตนอกแถวทูตรัฐนั้น ที่บอกว่าเป็นอดีตที่ปรึกษารมชต่างประเทศนั้นหมายถึง ที่ปรึกษาของรมชจักรพงษ์แสงมณี ที่ก่อนหน้านี้เป็นช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่อยู่กับท่านปานปรีแต่พอโผครม.ใหม่มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขณะที่ทูตมาริศนั้นหรือที่เขาเรียกกันว่าทูตปู
ทูตปู
ทูตปูนั้นก็ เป็นที่ปรึกษาของรมวต่างประเทศก็คือที่ปรึกษาของคุณปานปรีเมื่อคุณปานปรีลาออก
ท่านปานปีใช่ ออกด้วยพ้นด้วย
ที่ปรึกษา
พ้นด้วย
มันก็ต้องพ้น
พ้นสภาพ
เมื่อจักรพงษ์ย้ายกระทรวงที่ปรึกษา
ก็พ้น
ก็สิ้นสภาพ
ใช่ค่ะ
โอเค ทีนี้ไอ้โผนี้มันแปลกๆอย่างแรกผมอ่านปราดแรกผมก็มีคำถามใครทำโผ
อืม
ส่งต่อกันไปได้อย่างไร ให้ขีดเส้นใต้ที่ชื่อจุลพงศ์จุลพงศ์เป็นอดีต เป็นอดีตกรรมการบริหารไทยรักษาชาติ มีการตัด มีการยุบพรรคไทยรักษาชาติ
ปีหกสอง
กรรมการบริหารทั้งคณะจึงถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปด้วย
สิบปีก็ปีหกสองนับแล้วก็ยังไม่ครบสิบปีอะยังไงก็ยังถูกตัดสิทธิทางการเมืองอยู่
ยังอยู่ในห้วงของการถูกตัดสิทธิทางการเมืองแล้วปรากฏอยู่ในโผว่าที่รมวต่างประเทศได้อย่างไรใครผลิตโผไม่เนียน
รับตำแหน่งใดๆไม่ได้ ยัง เออไม่เนียน
ไม่เนียน
ย้ำมาไม่เนียน
ไม่เนียน ขณะเดียวกันถ้าเอาท่านทูตปูก็คือท่านทูตมาลิศไปเทียบกับท่านทูตรัฐ ตอนประชุมข่าว คุณแมวสาวใช้คำว่าอะไรนะ เหมือนบอล
<laughs> คนละลีกอะเอาคนละลีกมาแข่งกันเหรออืม
เหมือนบอลคนละลีก
อืม
เหมือนบอลคนละลีก
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมครับเหมือนบอลคนละลีก
อืม
เหมือนบอลคนละดิวิชั่น
เออ
เหมือนเอาแชมป์คนละรุ่น
มาแข่ง
มาชกกัน
เออ
มันจะเปรียบเทียบกันได้อย่างไร โพลนี้ตั้งข้อสังเกตนะ ไม่เนียน ไม่เนียนตรงที่ มีความรู้สึกว่าพยายามพยายาม ที่จะทำให้ท่านทูตปูท่านทูตมาริศ
หาคู่เทียบป่ะ
ดูหล่อ
หาคู่เทียบป่ะภาษาประมูลเขาเรียกว่าหาคู่เทียบ
พยายามพยายามที่จะทำให้หน้าตาของท่านทูตปูท่านทูตมาริศดูหล่อที่สุด
โดดเด่น
เพราะคู่เทียบเพราะบริษัทคู่เทียบขี้เละขี้เหร่
อ่ะ
บางบริษัทก็เป็นบริษัทร้าง
อืม
จดทะเบียนเลิกบริษัทไปแล้ว
พอ
ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน
<laughs>